สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวต้อมคือเก่าคือเดิมครับ แต่โดนๆมาเทื่อครับมาได้ข้าวเหนียวครับ นี่แจ่วบองแจ่วปลาแดก นี่มีกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลากุ้งดองน้ำปลา นี่กระเทียมครับพริก หลายอย่างหลายแนวบักเขือ
ใส่กุ้ง
นี่เด็กกุ้ง
ใส่ก็คือบ่เห็น
นี่กุ้ง เห็นมั้ยนี่กุ้ง กุ้งดองน้ำปลา อันนี้นี่กระเทียมเขาแถมมานำมันเขาสิเฮ็ดเมียบ่ทันได้เฮ็ดอยู่กิมจิเขาแถมมาสิเบิดละไปชิมเบิด กุ้ง พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวต้องมาแล้วนี่ห่อละ5 บาท 20 บาท เบิ่งกันพี่น้องบ่ได้มาไว้ยังวะ พลาดเลย คุยกิน คำใหญ่ กุ้งนี่ รสชาติหวานหวาน ขนาดบ่มักกินดิบเลยพี่น้อง กินตัวหนึ่งแล้วติดใจว่ะ แหนมเขาก็มี
ข้าแต่กินบ่ถามเลยเนาะ
โอ้ย กินเลยเนาะ กำลังหิวพี่น้อง
มัน
มื้อนี้ครับ มื้อนี้พอดีตอนมื้อนี้เข้าพรรษาแต่บ่ได้ออกพรรษาไหม บ่ได้ไปหรอกพี่น้องเด้อ งานเวียกงานผู้ใดไปก็เฮ็ดบุญเพื่อเลยเด้อ คำพูดมา
ให้ถามแหน่ว่าเป็นหยังกินข้าวต้องมักแข้งหัว
มันคือสไตล์เขา
กินตรงๆบ่ได้บ่
ข้าว5 บาทได้สามคำพี่น้อง
กินคำตาเหลือกให้เบิ่งแหน่
นี่เดี๋ยวเอา
ใหญ่กว่านั้น
เดี๋ยว หาน้ำบ่ทันได้ไหม หากันทางอ้อมบ่
แม่นแจ่วปัวใหม่
<laughs> แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ใหญ่กว่านี้อีกได้บ่
มันก็มักไผมักมันเนาะ
ขอคำหนึ่งคำเดียว คำเดียว
บ้าน เดี๋ยวใส่ปูกำมากินสิเบิ่ง
คำตาเหลือก
คำนี่ล่ะ
ตั้งแต่แนวมันใหญ่มันยังน้อย มันยังน้อยกว่าปาก
กินอ่ะ คุยคำยังไงเป็นเบิ่ง
ปลาแดกไผปลาแดกไผปลาแดกสั่งมาแต่นำไผ
สั่งมานำผู้ใดแต่
แซ่บบ่
พี่สาวเธอปะ แซ่บแล้วเนาะ สั่งได้นะครับ ครึ่งโล100 โล
ครึ่งหนึ่ง
โล 110 บาท
120
โลละ220 บาท ครึ่งโล
แซ่บ แซ่บบ่
ครับ
การันตีบ่
การันตีผมกินคู่มื้อครับพี่น้อง ตั้งแต่นี่มาก จักสิบ่แซ่บบ่แซ่บลงทุน ตื่นมานึ่งข้าวกินอยู่ว่า มื้อนี้ก็สิมานึ่งกินเลยอยู่
มักไผมักมัน
เทศกาลนี่ สั่งไปให้สาวพออยู่ป่ะ แล้วมัก
สั่งปลาแดกให้พ่อ
แล้วมักกินแจ่วเนาะ เป็นไงเนาะ เป็นไง
เขาซื้อทองซื้อคำให้พ่อ
ว้าว
เอาเงินใส่มือพ่อ อันนี้ฝากหยัง
อันนั้นมันกินบ่ได้เด้ล่ะ
อันนี้ฝากหยัง ฝากหยัง
เรากินปลาแดก หม่องมันสิอิ่มนี่คือ
ปลาแดกกินตั้งแต่หยัง ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
คือว่าหรือวะ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ลางคนก็สิขี้เดียดเนาะ ลางคนก็บ่กิน แล้วแต่เด้อพี่น้อง บ่กินก็เลื่อนผ่าน <laughs> ลูกใหญ่มานำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ลูกอีสาน คนอีสาน อาหารหลัก เมนูหลักของคนอีสาน แจ่วเนี่ยพี่น้อง
เติ้ง
ขนาดไปวัด เขาก็ยังเอาแจ่วกันเจ้าพี่น้องอยู่
ข้าวนี่แม่นไผ พะยอน
ว่าไปวัดขาดแจ่วบ่ได้ แต่ครูบาก็ยังถามหาแจ่วพี่น้องเอ้ย
อะเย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 อะ
หืม หืม อิหยังเนาะบ่า
มา
เอาเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่แล้วดอกพี่น้อง ไปแล้วบาดนี้ คำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วย ว้า สิพัง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลูกกวนแล้ว ไป